สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมที่ใช้ โทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นกล้องเว็บแคมนะครับ โดยส่วนใหญ่นะที่ผมใช้นะครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ มันก็คือ ตัวนี้ครับHelium Webcam นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เนี่ยก็คือ DroidCam นะครับ DroidCam App นะครับ 2 ตัวนี้เห็นเมาส์ไหมเอ่ย 2 ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ มันก็คือเชื่อมเป็นเว็บแคมเหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะรู้สึกว่า DroidCam เนี่ยจะประหยัดแบตมากกว่านะครับ เพราะว่าลองเปิด DroidCam ดูหลายครั้งแล้วนะครับแบตอยู่ได้นานกว่าHelium Webcam ตัวนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอน เชื่อมแอป DroidCam นะครับ เป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลด DroidCam บน PC ก่อนนะครับ ซึ่งลิงก์ก็คือลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาลงไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ส่วนในมือถือของเรานะครับ เราก็ไปโหลดแอป DroidCam เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับใน App Store มานะครับ เสร็จแล้ววิธีการเมื่อติดตั้ง แอปทั้งในมือถือและในเครื่องคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาเช็คสัญญาณ Wi-Fi ครับนะครับ อันนี้สัญญาณ Wi-Fi ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะใช้เป็น ฝางชนูตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเชื่อมนะครับ มาเชื่อม ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ให้ใช้เครือข่าย Wi-Fi เดียวกันนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นฝางชนูเหมือนกัน ฝางชนู ตัวด้านล่างนะครับ ปึ๊บ ฝางชนู เดี๋ยวรอเชื่อมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะเชื่อมยากนะครับ เดี๋ยวผมลอง ไม่มีการจัดสรร IP เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครือข่ายได้แล้วนะครับผม ได้แล้ว อันนี้มันมีล็อกอินนะครับ ผมก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ เป็น GUEST นะครับ GUEEST นะครับ โอเค อันนี้ผ่านการเชื่อม นะครับ เอ้าทำไมไม่ได้ GUEST เข้าสู่ระบบ อนุญาตนะครับปึ๊บนะครับ เราเชื่อมทั้ง มือถือกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครือข่าย Wi-Fi เดียวกันนะครับ เสร็จแล้ว ที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เปิดแอป DroidCam ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วมันจะมี device IP นะครับ device IP ตรงนี้นะครับเป็น 10.70.0.139 นะครับ แต่ละเครื่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดแอปในมือถือนะครับ แอป DroidCam นะครับ แอป DroidCam จากนั้นนะครับเราก็เช็คว่าแอป DroidCam ของเราเนี่ยมันใช้ Wi-Fi IP อะไรนะครับ อย่างเนี้ยแอป DroidCam นะครับใช้ Wi-Fi IP 10.70.1.2244 นะครับ เราก็เอาไปทำใน คอมเนี่ยให้มันเป็นเลขเดียวกันนะครับ 10.70.1 แล้วก็จุด224 244 นะครับ ขออภัย จากนั้นก็กด Start ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ปึ๊บ ลองมันเชื่อมสัญญาณโอเค เสร็จแล้วนะครับผมก็ ระหว่างการใช้งานนะครับ ก็นำ webcam เนี่ยไปตั้งไว้แต่ละที่นะครับผมจะ ให้ดูนะครับ เสร็จปุ๊บ วิธีการ เรามาดูส่วนตรง มือถือก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผม อันนี้ก็มีจุด3จุดนะครับ มันคือการตั้งค่านะครับ ปึ๊บ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่พักหน้าจอนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ โอเคนะครับ อันเนี้ยเชื่อมแล้วนะครับ แต่ว่า DroidCam เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะกลับด้าน webcam ไม่ได้นะครับ ที่เคยใช้ Helium Webcam เนี่ยมันกลับด้านได้นะครับ อันนี้เราก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีการใช้งานก็พักหน้าจอตรงนี้ลงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันกล้องมันก็ยังเดินอยู่นะครับ แต่ว่ามันพักหน้าจอไว้นะครับ สำหรับวิธีการ ต่อกล้อง webcam นะครับ ต่อโทรศัพท์มือถือเป็นกล้อง webcam ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ วิธีการหยุดใช้งานก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ ปิดกากบาทนะครับ disconnect เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ